โอ้โหวันนี้ผมเอาเหรียญสุดยอดนะสุดยอดเหรียญนะของสายเลยนะมาให้ชมกันนะครับนี่โอ้โหเหรียญทองคำเวลาหยิบเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมาดูครับสิ่งที่ท่านจะต้องดูเลยแบบนี้สตาร์ทหลักล้านนะครับ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับโอ้โหวันนี้ มาดูพระกันดีกว่านะครับโอ้โหวันนี้ผมเอาเหรียญสุดยอดนะสุดยอดเหรียญนะ ของสายเลยนะมาให้ชมกันนะครับนี่โอ้โหเหรียญทองคำเหรียญมังกรนะครับ เหรียญมังกรนะครับเหรียญมังกรหลวงพ่อเอีย นะครับเขาถือว่าเป็นเหรียญยอดนิยมของท่านนะครับ นี่คือเหรียญมังกรนะครับ เหรียญมังกรหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ ที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็นเหรียญทองคำแล้วก็เป็นเหรียญโค้ดวัดนะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นโค้ดวัดนะครับเขาจะมี2แบบมีโค้ดวัดโค้ดโรงงานนะครับ ของผมเนี่ยถือว่าเป็นโค้ดวัดนะครับเนี่ยเห็นไหมตัวนี้นะครับ โค้ดวัดนะครับนะ จะมีโค้ดวัดกับโค้ดโรงงานนะครับ อ่ะโอเคครับ เวลาหยิบเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมาดูครับสิ่งที่ท่านจะต้องดูเลยท่านจำหน้าของท่านหลวงพ่อเอียแม่นๆนะครับ ดูเส้นสายลายยันนะครับ ดูหน้าดูเส้นสายลายยันดูรายละเอียดนะครับดูรายละเอียดนะครับ ก็จะมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายนะครับเป็นเส้นขนแมวดูตัวหนังสือชัดๆดูลายมังกรชัดๆนะครับดูลายมังกรชัดๆนะครับแล้วก็ดู พื้นเหรียญนะครับพื้นเหรียญนี่จะมีเส้นนะมีเส้นสายเยอะมาก เดี๋ยวไปดูกันครับ เวลาหยิบขึ้นมานะครับนี่ครับจำหน้าแม่นๆต้องเป็นหน้านี้นะครับต้องเป็นหน้านี้บล็อกนี้นะครับ ดูหน้าครับดูหน้าแม่นๆหน้านี้บล็อกนี้นี่ดูหน้าครับโหคมมาก นี่ดูคมมากนะครับ โอ้โหคมแบบคมจริงๆนะครับ หาตานี่เป็นเม็ดเลยนะครับโอ้โหนี่ตาเป็นเม็ดเลยนะครับ เห็นไหมครับตาเป็นเม็ดเลยนะครับ แล้วนี่พื้นเหรียญนะครับพื้นเหรียญคุณเห็นนะ เห็นไหมเห็นไหมเส้นขนแมวเห็นไหม เส้นสายฝนเนี่ยเส้นสายฝนเนี่ยนะครับเส้นสายฝนที่อยู่บนพื้นเนี่ย ต้องคมแบบนี้เลยนะ ต้องคมแบบนี้นะเนี่ยดูดิ เห็นไหมนี่สองฝั่งเห็นไหม บนพื้นเหรียญเนี่ยคมมากตรงหัวไหล่นี่ยิ่งขึ้นชัดเลยนะเป็นเส้นขนแมวเป็นเส้นสายฝนเนี่ย เห็นไหม เห็นนะเห็นนะเห็นนะ โหอันนี้ต้องคมนะเนี่ยนะ เนี่ยเส้นสายฝนเนี่ยคมมาก ดูมังกรเนี่ยครับมังกรเนี่ยโหลายดูเกล็ดนะคมมาก หางคมหัวคมคมหมดเลยนะครับ ข้างบนธรรมจักรนี่คมกริบเลยนะครับ คมมาก ดูพื้นต้องคมคมแบบนี้ เกลียวเชือกคมคมไม่ล้มนะครับไม่ล้มตัวหนังสือเนี่ย ตัวหนังสือคำว่าหลวงพ่อเอียเนี่ยนะครับคมกิ๊กเลยนะครับแล้วดูใต้นี้ครับ มุมลึกครับมุมลึกมาดูมุมลึกเนี่ยเห็นไหม เป็นนี่ปั๊มออกมาเป็นลายเป็นรอยเลยนะเนี่ยทองคำมีทุกเหรียญนะครับเห็นไหม มีติ่งเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมใต้เนี้ย เนี่ยเห็นไหมครับ ชัดเจนนะแล้วโค้ดต้องจำโค้ดตัวนี้ โค้ดตัวนี้สำคัญมากครับอันนี้คือโค้ดวัดนะจำแม่นๆนะครับผมถ่ายรูปไปชัดๆให้ดูนะโค้ดต้องเป็นโค้ดนี้เท่านั้นนะครับ โค้ดนี้คือโค้ดวัดนะครับโค้ดวัดโอ้โหอะไรเนี่ยแชมป์โลก เหรียญนี้แชมป์โลกของจริงครับ พลิกหลังครับพลิกหลังครับดูหูเจาะนะครับหูเจาะข้างหน้าเนี่ยหูเล็กๆนะหูไม่ใหญ่นะครับ เห็นไหมครับและดูหูปิ้นครับโอ้โหเห็นไหมปิ้นเล็กๆนะครับมีปิ้นนะครับมีปิ้น นี่โอ้โหเส้นขนแมว เส้นสายฝนแล้วกันเรียกว่าเส้นสายฝนนะ พื้นเหรียญเนี่ยมีเส้นสายฝนเนี่ยโอ้โหเต็มเหรียญนะตรงกลางยันนี่มีจานนะครับ นี่นะครับนี่ตรงกลางยันนี่มีจานมีรอยจานไหมครับนี่ นะ มีรอยจานตัวหนังสือตัวยันนี่เป็นแท่งนะครับคมชัดเลย นะครับนี่เป็นเสี้ยนนะครับ โอ้โหเนี่ยวัดบ้านด่านเนี่ยนะ โอ้โหนี่ประจันตคาม คมมากนะครับรอยคีบปิ้นพวกนี้ต้องมีนะครับรอยคีบปิ้นพวกนี้ต้องมี และสุดท้ายครับต้องดูตัวตัดนี้นะครับนี่ตัวตัดนะครับคุณดูตัวตัดนะครับ นี่ตัวตัดนะครับ ดูร่องตัดครับ หยิบมาฝั่งนี้นี่จะอย่างนี้นะแล้วคุณพลิกไปตรงนี้ครับนี่เห็นไหม เห็นรอยตัดมาเป็นแท่งๆแท่งเลยนะครับเนี่ยเป็นท่อๆเลยนะครับ เนี่ยชัดๆเลยเนี่ยเห็นไหมครับเหมือนฟันเฟืองครับเนี่ย ตัวตัดหยาบๆนะครับเหมือนฟันเฟืองนะครับ เป็นแท่งๆแท่งแท่งเลยนะครับเห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็เป็นนี่ฝั่งนี้เห็นชัดเลยนี่ เห็นไหม เห็นท่อนี่ไหมนี่มันบ่านี่นะ เนี่ยสามบ้างเนี้ยบ้างนี้นะ เนี่ยสามบ้างใหญ่1 2 3เนี่ยเห็นเลย นี่ เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับนี่เห็นไหม เห็นไหมครับนี่เห็นไหมสามบ้างนี่ชัดเจนเลยนะ ชัดเจนเลยนะแล้วก็เป็นฟันเต็มเลยเนี่ย เนี่ยร่องมีดต้องเป็นแบบนี้เลยครับร่องมีดนะครับตัวตัดนะ ต้องเป็นอย่างนี้เลยนะ เนี่ยสามบ้างนี้ชัดเจนเนี่ยนะ เห็นไหมครับ เนี่ยชัดเจน ข้างบนเนี่ย เห็นไหมครับเห็นนะ โอเคนะครับก็นี่คือเหรียญทองคำนะครับหลวงพ่อเอียบ้านด่านนะครับเหรียญทองคำสุดยอดของหายากนะครับสุดยอดของหายากนะครับของสายนี้เลยนะครับเป็นเหรียญถือว่าเป็นเหรียญทองคำนิยมที่สุดเลยนะ อันนี้น่าจะนิยมที่สุดแล้วน่าจะเป็นพระที่แพงที่สุดของท่านแล้วล่ะอันเนี้ย นะครับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ แบบนี้สตาร์ทหลักล้านนะครับ ถ้าสวยๆเนี่ยเริ่มต้นที่หลักล้านนะถ้าไม่สวยอาจจะลดหย่อนลงไปนะครับ ใครมีก็สามารถส่งมาได้ที่ LINE แอดนะครับ TONE 8888นะครับใส่ at sign ด้านหน้านะครับท่านที่จะปล่อยเช่าก็สามารถ walk in ได้นะครับ walk in มาเองได้โดย มาเข้ามาที่ถนนกาญจนานะตึกผมอยู่ตั้งอยู่กาญจนานะก่อนถึงโรงเรียนเทพศิรินทร์นนท์นิดหน่อยนะครับก็ เข้ามาได้เลยเปิดตั้งแต่ 11 โมงนะครับถึง 1 ทุ่มนะครับถ้าปล่อยเช่าพระนี่ก็มาเที่ยงถึง 6 โมงเย็นแล้วกันกำลังสวยนะครับ แล้วก็ ต้องบอกก่อนว่าผมเปิดทุกวันนะจันทร์ถึงเสาร์นะครับหยุดวันอาทิตย์1วันนะครับใครมีพระหลักๆพระดีๆนะครับเป็นของมรดกตกทอดอะไรก็ส่งมาที่นี่นะครับรับเช่าครับรับเช่าทุกอย่างนะครับที่นิยมที่สั่งวงการนิยมกันนะครับโอเคครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
เพราะเราคือมืออาชีพ เราจะสร้างมูลค่าสิ่งเหล่านี้ให้แก่คุณ เพียงแค่คุณสนใจออกบัตรรับรองพระแท้ พระเครื่องและวัตถุมงคลของคุณจะไม่เป็นแค่ของเก่าที่ไร้ค่า แต่จะมีมูลค่าและราคาซื้อขายที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลนิยม บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด ถูกทาง มาตรฐาน สากลนิยม